แล้วก็เหลือเบอร์7ตอนนี้เบอร์7อยู่บนเวที เราก็ดูเบอร์2พี่ขอดูหน่อยครับอันนี้เบอร์2นะ เบอร์2เป็นรูปหมา อันนี้หมาเราเหรอ อ๋อไม่ใช่เหรอ หมาหรือหมาช่าง อ๋อหมาช่างเหรอ <laughs> สวยมากครับ ไม่สักมือลงสีได้ขนาดนี้เลยโอ้โหสวยมาก ก็สวัสดีครับ ผมก๊อตเดนเด้ร้านสักสระบุรีนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่งานนครปฐมแทททูโชว์ครั้งที่2นะครับ หรืองานนครปฐมแทททูโชว์ 2.4 ครับผม ก็ตอนนี้ผมจะพาไปดูประเภท bamboo นะครับ bamboo ก็คือประเภทสักมือนะครับสักมือแบบอย่างเงี้ย เดี๋ยวให้ดูรูปแบบประมาณนี้ ก็อันนี้จะเป็นประเภทที่สัก2วันนะครับสักตั้งแต่เมื่อวานแล้ว สักเมื่อวานเสร็จปุ๊บแล้วก็มาสักวันนี้ต่อเป็น2วันเป็นงานสักมือ2วันติด งานนี้เดือดครับสักมือช่างสักไทยนี่เก่งมากครับงานสักมือเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูตอนนี้กำลังขึ้นประกวดกันอยู่ครับผม
มิสแทททูนครปฐมนั่นก็เป็นหญิง
ก็ ระหว่างนี้ก็ไปดูตั้งแต่เมื่อวานนะเมื่อวานที่เขาสักกันเดี๋ยวผมให้ดูภาพคร่าวๆนะว่าเป็นไง
รอยสักนะคะ
อันนี้หน้าเวทีเขากำลังเริ่มประกวดกันอยู่
เดี๋ยวถ้าวันนี้ยกให้หมดนะครับเบสเสร็จเราดูนะฮะ
Backstage แม่ง
เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังงานครับผม
ดุชิบหายเลย
อันนี้คนเยอะมากอึดอัดหน่อยนะเบียดเสียดเชียดซาดหน่อย ขอโทษดีครับ ขอโทษดีครับ
แค่หน้าดิ
ขอโทษทีครับ
พี่ดงนี้เขาสักมือกันแบบ
มีทั้งหมดกี่คนพี่แบมบู
สักเริ่มไม่มีความหมายแล้ว
11 คนภาพที่ท่าน
มีทั้งหมด11 คนนะครับแบมบู
ดูเป็นผลงาน มือนะครับ
ไม่ใช่ใช้เครื่องไม่มี
เดี๋ยวเรามาดูเบอร์11นะว่าเป็นรูปอะไร อันนี้พี่ครับเป็นเบอร์11ใช่ไหม
ไม่มีเครื่องเลยนะไม่มีเครื่องกลเลยนะ
เบอร์ 11ไปไหนอ่ะ อ๋อผมขอดูหน่อยครับเบอร์11
ก็แล้วแต่
เป็นรูปหน้าผู้หญิงหน้ากาก แล้วก็มีต้นไม้เห็นไหมโหนี่งานมือเนี่ย สวยมากเลยครับ
ตัดมือนะฮะยกมือ
ขอบคุณมากครับ ดูเบอร์10เราไล่ตั้งแต่เบอร์สุดท้ายลงมานะ ขอดูหน่อยครับเบอร์10เสร็จไม่ทันเหรอ
กินหวานเยอะ
นี่สักมือได้สีขนาดนี้เลยเนี่ย
ดังสุดครับ
แอบเอาเครื่องมาจี้เปล่า โหสวยมาก ขอดูเบอร์9หน่อยครับ มาริโอ ติดเกมเหรอ หรือว่าชอบกินเห็ด อ๋อช่างชอบกินเห็ด โหสวยมากเลยครับ game over อุ้ยขอโทษทีนะ ขอดูเบอร์8หน่อยครับพี่ เบอร์8เป็นงานไกเกอร์ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งคืองาน bio มันเรียกได้หลายแบบนะแนวเนี้ย
ว่าทำในงานนี้ด้วยนะ
ทำในงานนี้ด้วย
คือ2 วันอ่ะตั้งแต่เมื่อวาน
สวยมากครับ แล้วก็เหลือเบอร์7ตอนนี้เบอร์7อยู่บนเวที เราก็ดูเบอร์2พี่ขอดูหน่อยครับอันนี้เบอร์2นะ เบอร์2เป็นรูปหมา อันนี้หมาเราเหรอ อ๋อไม่ใช่เหรอ หมาหรือหมาช่าง
มุมไม่ดี
อ๋อหมาช่างเหรอ
มุมดีกว่า
สวยมากครับ ไม่สักมือลงสีได้ขนาดนี้เลยโอ้โหสวยมาก ของคุณพี่ขอดูหน่อยครับ อันนี้พี่เป็นฝรั่งนะฝรั่งที่พูดไทยได้นิดหน่อยใช่ไหม <laughs> หล่อด้วย เป็นหน้าสิงโต เป็นหน้าสิงโตรายละเอียดเยอะมากแล้วก็มีนาฬิกาเป็นพื้นข้างในลึกเข้าไปแล้วสิงโตออกมาข้างนอก สักได้ยังไง ผมสักเครื่องยังสักไม่ได้ขนาดนี้ <laughs> สวยมากครับขอบคุณมากครับ ของพี่เบอร์อะไรครับ นี่เบอร์5เราไม่ต้องเรียงเบอร์แล้วนะ เบอร์5เป็นทศกัณฐ์
เจ๊เขานะ
ทำไมอ่ะ
ทศกัณฐ์กับดอกบัว
น้องตัวเท่าขาพี่
สวยมากเลย
วัยโตไม่เต็มวัย
ไม่เต็มใช่ไหม
โตไม่เต็มวัย
เหมือนเจ๊เต็มปีหน้าเจ๊เต็มปีหน้า
อันนี้สักวันเดียวหรือ2วันอ่ะ2 วัน 2 วันเนาะ สวยมากครับ ไหนพี่ขอดูหน่อยครับ อันนี้เบอร์4อันนี้เป็นงานประมาณ realistic เลยนะเนี่ย
ทำกันขนาดนี้เลย
สวยมากเลย
แล้วก็จะสังเกตได้ว่ามันจะไม่มีรอยช้ำเลยนะเพราะว่าเป็นการสักมือมันจะไม่ช้ำคือแรงกดมันจะไม่
แล้วก็เบอร์6อันนี้เบอร์6มาแล้ว ขอดูเบอร์6หน่อยครับ
มันจะลอกไวมาก
เบอร์6เป็นนกฮูกอันนี้เป็นงาน New School
ไม่สม่ำเสมอสีมันไม่ติด ลอกไวก็จริงแต่สีมันอาจจะไม่ติด
นี่ทำเมื่อวานตั้งแต่เมื่อวาน
สวยมากครับ
ไม่มีช้ำไม่มีบวม
ดูกระดาษ
ก็ต่อไปเบอร์ ไหนพี่ขอดูของเราหน่อย เบอร์7ใช่ไหม
ประเภทต่อไปเราจะทำการประกวดในประเภท
เบอร์7เป็น
นะคะเพราะว่า
หมาป่าและกระต่าย
เท่านั้นนะคะสำหรับ
สวยมากครับ
ทุกรุ่นเลยนะคะ
งานละเอียดละเอียดทั้งนั้นเลย
สำหรับ
ครบยังวะ
of the day
ตอนนี้เราถ่ายครบยังวะเมื่อกี้ถ่ายถึงเบอร์7เบอร์1เบอร์1ถ่ายไปยังวะ เบอร์1ยังเนาะ อ๋อเบอร์1เบอร์1ยกเลิก ทั้งหมดก็มี10คน ก็ทั้งหมดมันมี11คนตัดเบอร์1ออกไปเบอร์1สละสิทธิ์ก็เหลือ10คนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูตอนกรรมการตัดสินกันนะครับว่าเบอร์ไหนจะได้ที่1ใครจะเป็นผู้ชนะ
แล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่าใครที่จะเป็นผู้คว้ารางวัล
คว้ารางวัลในประเภทนี้ไปนะคะ รางวัลต่อไปค่ะรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในประเภท bamboo tattoo นะคะได้แก่หมายเลขค่ะ หมายเลข7ค่ะสกายอิงค่ะจากช่างริ่งค่ะ
ครับช่างริ่ง รองชนะเลิศที่สอง
รางวัลต่อไปกันเลยค่ะ The Winner นะคะในประเภท bamboo tattoo นะคะได้แก่หมายเลข4ค่ะพิมพ์กริยา tattoo จากช่างติ๊กค่ะ The Winner ในประเภท bamboo tattoo ค่ะ tattoo นะคะช่างบิ๊กอารยา tattoo จากช่างบิ๊กค่ะ
Bye bye หน่อย bye bye หน่อย